พระราชาในร้านข้าวแกง ในดินแดนห่างไกลจากแผนที่ท่องเที่ยว มีพระราชาองค์หนึ่งผู้ครอบครองวังทองอร่าม เครื่องทรงชั้นสูง และข้าราชบริพารล้อมรอบ แต่ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด พระราชากลับเอ่ยถามตัวเองเบาๆว่า หรือข้ายังไม่เคยรู้จักความหรูหราที่แท้จริงเลย รุ่งเช้า พระราชาจึงปลอมตัวออกจากวัง ใส่เสื้อผ้าธรรมดา เดินเท้าเปล่าไปตามทาง หวังจะหาคำตอบจากโลกที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร วันแรก เขาเจอร้านข้าวแกงเล็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ มีลุงแก่ขายข้าวราดแกงสองสามอย่าง เรียบง่ายไม่มีอะไรพิเศษ พระราชานั่งลงอย่างเหนื่อยล้า แต่พอได้ตักข้าวร้อนๆเข้าปาก เขากลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ราวกับอยู่บ้านครั้งแรกในชีวิต ลมหายใจช้า เสียงใบไม้ไหวเบา และไม่มีใครมารอคำสั่งเขาเลย มันกลับทำให้เขารู้สึกเป็นพระราชากว่าตอนอยู่บนบัลลังก์ซะอีก ขณะที่เขานั่งเงียบๆอยู่ที่มุมร้าน หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อกับข้าว หิ้วตะกร้าหวาย เธอแต่งตัวธรรมดา ใบหน้าเรียบสงบ เมื่อสายตาเธอเหลือบมองมาที่เขา เธอยิ้มเล็กๆ แล้วเอ่ยเบาๆว่า ดูท่านคงเดินทางมาจากที่ไกลมาก แต่ยังมีอะไรบางอย่างที่อยู่กับท่านเสมอ กลิ่นอายของความเป็นเจ้า ผู้ครอง พระราชาตกใจนิดหน่อย ไม่คิดว่าจะมีใครเห็น แต่หญิงสาวผู้นั้นก็ไม่ได้ถามชื่อหรือที่มา เธอเพียงแค่พูดต่อด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ความหรูหราไม่ใช่เครื่องแต่งกาย ไม่ใช่ยศศักดิ์ แต่มันคือการนั่งเงียบๆกับข้าวร้อนจานหนึ่ง โดยใจไม่รีบ ไม่กลัว ไม่ต้องพิสูจน์ว่าเราเป็นใคร พระราชานิ่งไป ราวกับหัวใจหยุดฟังเพื่อฟังคำนี้ หญิงสาวหยิบกับข้าวเสร็จ หันมายิ้มอีกครั้งก่อนเดินจากไป บางทีท่านอาจไม่ได้ปลอมตัวมาหาความหรูหรา แต่ออกมาค้นพบว่าท่านเป็นความหรูหรานั้นอยู่แล้ว เพียงแค่ลืมมันชั่วคราว เธอชื่อมณี หญิงสาวธรรมดาในสายตาใครหลายคน แต่ในสายตาพระราชา เธอคือกระจกที่สะท้อนให้เขาเห็นว่า ความสะดวกสบายหรูหรา ไม่ต้องมีใครรับรองหรือแต่งเติม มันเพียงเป็นและเปล่งประกายจากภายในเสมอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาจะกลับมาที่ร้านข้าวแกงเสมอ ไม่ได้มาเพื่ออาหาร แต่เพื่อกลับมานั่งเงียบๆ เป็นตัวเอง และรู้ว่าเขาไม่เคยหยุดเป็นพระราชาเลย แม้ในชุดธรรมดา แม้ไม่มีใครเรียกเขาว่า ฝ่าบาท